วันนี้ได้มาลองเครื่องพับ AMADA ก็มาศึกษาความรู้ใหม่ เพราะว่าเครื่องพับรุ่นนี้ยังไม่เคย ก็เพิ่งรู้นะครับว่าของ AMADA เขาก็ใช้ control ของมิตซูเหมือนกัน ตัวนี้ไส้เนื้อในเป็น Mitsubishi เอ็ม ห้าร้อย แล้วก็ใช้กล่อง servo เป็น MDS ขีด B อันนี้เป็นกล่อง controller เป็นหัวใจหลักของเขา วันนี้ก็เอา drive มาเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นอัปเกรดจาก drive รุ่น MDS ขีด A อัปเกรดใหม่เป็น MDS ขีด B พอใส่เสร็จก็มีปัญหาครับ ต้องมาเซตพารามิเตอร์ด้วย ก็เป็นเครื่องแรกครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการศึกษาหาความรู้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำของ AMADA ที่เป็น FANUC นะครับ วันนี้มาทำของ AMADA มิตซูกันบ้าง ไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ครับ ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดครับ วันนี้ได้มาลองเครื่องพับ AMADA ก็มาศึกษาความรู้ใหม่ เพราะว่าเครื่องพับรุ่นนี้ยังไม่เคย ก็เพิ่งรู้นะครับว่าของ AMADA เขาก็ใช้ control ของมิตซูเหมือนกัน ตัวนี้ไส้เนื้อในเป็น Mitsubishi เอ็ม ห้าร้อย แล้วก็ใช้กล่อง servo เป็น MDS ขีด B อันนี้เป็นกล่อง controller เป็นหัวใจหลักของเขา วันนี้ก็เอา drive มาเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นอัปเกรดจาก drive รุ่น MDS ขีด A อัปเกรดใหม่เป็น MDS ขีด B พอใส่เสร็จก็มีปัญหาครับ ต้องมาเซตพารามิเตอร์ด้วย ก็เป็นเครื่องแรกครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการศึกษาหาความรู้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะทำของ AMADA ที่เป็น FANUC นะครับ วันนี้มาทำของ AMADA มิตซูกันบ้าง ไม่รู้ก็ต้องเรียนรู้ศึกษาหาความรู้ครับ ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดครับ